คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆมาดูแนวทางหวยฮานอยนะคะเม็ดเดียวนะคะวิ่งรูดตัวเดียวเลยเนาะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ชอบเลขในตารางไม่ชอบสูตรวัดดวง ไม่ชอบ เลขที่ต้องเจาะให้ พิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะเลขเด่นเนาะเพื่อนๆมาดูสูตรนี้นะคะสูตรเดียวเลยเนาะเม็ดเดียววิ่งรูดตัวเดียวนะคะก่อนอื่นเนาะเรามาดูผลของวันที่สิบสามกันก่อนนะคะ พิเศษนะคะเพื่อนๆหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ แล้วก็หนึ่งเก้าเนาะไม่เข้านะคะ รอบปกตินะคะหกหกสี่นะคะเพื่อนๆแล้วก็สามหนึ่งท่านไหนที่วิ่งหรือรูดเลขสี่นะคะก็เข้าหกสี่นะคะมาดู วี ไอ พี กันต่อค่ะ สี่สี่สามนะคะแล้วก็เก้าหก ท่านไหนที่วิ่งและรูดเลขสี่ก็เข้าสี่สามนะคะ เข้าแค่สองรอบเนาะรอบปกตินะคะสองตัวบนแล้วก็รอบ วี ไอ พี สองตัวบนค่ะเพื่อนๆเรามาดูของวันนี้นะคะวันที่สิบสี่เนาะวิ่งรูดตัวเดียวนะคะเพื่อนๆเลขสองนะคะ มีสองศูนย์นะคะ สองหนึ่ง สองสอง สองสี่ สองหกนะคะ สองเจ็ด สองแปด สองเก้านะคะท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะเพื่อนๆต้อม ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆ เพื่อนๆคะอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะเพื่อนๆตามขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆเนาะต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย